พี่
Orbital Precision ดีกว่า
พี่จะ ถล่มรังมันให้ราบเลยน้อง นี่ถล่มรังมันให้ราบ เป็นหน้ากลอง อ่ะ อ่ะปลุกใจหน่อยเว้ยขออูร่าหน่อยดิ เฮ้ยดังไม่ได้ด้วยว่ะลืมกลางคืนละ
อ่าเบาๆยินดีต้อนรับสู่รอบหนึ่ง
แต่เสียงนนท์ก็เบานะเนี่ยปากไม่ได้อยู่ใกล้ไมค์
อ่ะดังคือยัง
อันนี้ลองพูดดิ
ฮัลโหล
โอเค โอเคค่อนข้างดี
ไม่ไม่ผมมันหักได้ไปมาเลยปกติผมชอบเอาไว้ห่างเอาไว้ห่างปากให้ตาไม่เห็นอะมันบังตาเออรำคาญถ้ามันอยู่ในห่างตา
อ๋อ ภารกิจสี่สิบนาทีแต่พี่ว่าจบนี่พี่น่าจะพักก่อนอะขอนั่งตัดคลิปก่อน
ชี้
อ้าวชี้ทำไมอ่ะ
สารอ
ขอดโอ้มึงนอนตั้งเที่ยงคืน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปฟาร์มไอ้กับแก๊งเขาเรียกว่าไงนะไปหาออนไลน์ฟาร์มเอาก็ได้ มีการ์ดด็อกก็ไม่กลัวละฟาร์มไปฟาร์มไอพี
เหมือนจะมีแมลงพ่นพ่นเมือกนะ ตานี้
โอ้ เหมือกเลย งั้นก็ไปก่อนเลยแล้วกันมึง
ไอหอนั้นเราต้องใช้หรือเปล่าระวังด้วยนะอันนั้นเป็นเรดาร์นั่นนะ โอ้โหโอ้โห แรงเฮียเลยวะเนี่ย โอเค
มาเลยหนู
การเดียนตัวใหญ่การเดียนตัวใหญ่ ตายตายตาย มีตัวหนึ่ง ล่วงอีกหนึ่ง
ปรับไอ้ อาร์ พี เอ็ม ปืนก่อนโอเค
ตายหมดตายหมด ไป
ไม่ใช่เสาพี่มาแค่ของเฉยๆเก็บเลย
ไม่นู่นนู่นเสาอยู่นู่น มี sample ไหม นี่ไงอะไร sample ปกติตรงนี้น่าจะมี sample สักหน่อยนะ
ไง เป็นไงมาน้อยผม
ไหน เออ
เออมันเดี๋ยวมันก็เออมันต้องไปสะพานงั้นเราไป เดี๋ยวเอาชิกลับกันแล้วกันเลย
ทักทายสิบ๊อบ
ไปยังไงอะผม
มีตัวเล็กนะ โอเค หุย พี่ว่าข้างในน่าจะมีนะ เราไปเคลียร์ข้างในดีกว่าพี่เห็นตัวส้มอยู่นู่นเห็นไหมเห็นไหม ห้าสิบเมตรประมาณ
ไหนโอเค
อยู่หลังรั้วเลย
ไป
พี่หลบอยู่พี่หลบอยู่ รอเข้าตีรอเข้าเคลียร์ สวย ข้างในยังมียังเหลืออีกบางตัวนะ โอเคเรียบร้อย อ่านนท์ไปหารหัสได้ไหม เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บ
ได้
sample ก่อนเต็มเลยตรงเนี้ย
เอาเลย
โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วติด พี่ติดซาก เอาดี นนท์ติดซาก
เอาเหรอ
ติดซากมอน เฮ้ยนนท์ หลังหลังหลังตัวพ่นเมือก
สู้ๆนะ
โอเคพี่หลุดแล้วพี่หลุดแล้วพี่ออกได้แล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยเอ้ามันติดจริง
พี่มาทางนี้เออเออได้ได้ได้
โอเคขึ้นได้
กำลังจัดการไอ้นี่อยู่ cover ทีนะ
อืมตายตายตาย เจอรหัสหรือยังอ๋อยังไม่เจอนี่หว่าอ๋อเราต้องเรียกมา
เราอยู่ได้ดี
เดี๋ยวพี่เรียกเองพี่เรียกเอง
เออโอเคสวย
คุ้มกันพี่หน่อย จะเอา air support ไหม
ไม่ต้องหรอก
ไม่เอาใช่ไหมโอเค
เก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องใช้
พี่ reload ก่อนนะ
หึ
ไหวใช่ไหมไหวใช่ไหมพี่ reload อยู่นะ
ชิล
โอเค
ตรงนี้ผมเหมือนผมมีสองคน
ได้ได้ดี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 
เฮีย
รอก่อนกำลังสแกนอยู่
โดนยิงบีมไม่เป็นไรที่โคตรป่าเถื่อน
อืมยิงให้ยิงให้ ตายตาย มีตัวใหญ่มาด้วยเหรอ ตายละ ทำไมสแกนยังไม่เสร็จวะนานจังอะ
เปล่าเปล่าเปล่าผมลืมกด
อ๋อ use terminal active
เออ เรียบร้อย
ตอนนี้เราก็ต้องไปที่นู่นละต่อไปเราต้องเคลียร์ให้หมด โอเค mark ส้มใช่ไหม พี่เหมือนเห็นข้างหน้ามีของนะ ทางไหนอะ นนท์พี่ไปเอาของตรงนู้นได้ไหม
ได้ได้เราไปเจอกันมาส้ม
ได้ได้จัดไป
อ๋อ ลืมเห็น
เจอกัน mark ส้มถูกไหม
อือฮึ
เจอ sample ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยเอามาให้พี่โอเคนะ
ได้
เราจะแบ่งกัน
ได้
แบ่งหน้าที่กัน เอ๊ะพี่คิดไปเองหรือผ้าคลุมกูขาดวะเนี่ย โอ้ my god มีคนเฝ้าของว่ะ ระยะกี่เมตรอะสี่สิบเมตร อืมตายเปล่า ล่วงเปล่าเกือบตาย
Charger
อ้าวนนท์ตามพี่มาเหรอ
ไม่ผมอยู่ที่รังไง
อ๋อเจอเจอ Charger เหรอ ได้ medal ไหม โอเคนนท์ตรงพี่เคลียร์แล้วไม่มีไม่น่ามีอะไรเหลือละเดี๋ยวพี่กำลังตามไปนะ
อืม
เอ๊ะเหมือนพี่จะเจอป้อมปืนว่ะนนท์
อืม
พี่เจอป้อมปืนว่ะ
อือ
จะให้พี่ใส่เลยไหม
ใส่เลยจัดการไปเลย
ได้ได้ได้งั้นนนท์โซนนนท์โซโล่ได้ถูกใช่ไหม
ถูก
โอเคระวังด้วยนะ
ไหวไหวไหว ผมมีตัวช่วยที่ดี
โอเคโอเค
มากๆอยู่ ไม่ไม่ต้องมีไอ้แคนนอนก็เนี่ยแหละจัดการไอ้นี่ได้
อ่าดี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  เหลืออีกสามนัดนะพี่ยังไม่ได้ on เครื่องแต่พี่กำลังเก็บรวบรวมอยู่ตอนนี้ได้สามนัดละเหลืออีก
ได้
ถ้าไม่ไหวเรียกพี่ได้นะพี่จะได้รีบไป
อืม
พี่จะได้ไปช่วยเลย เลเซอร์กระสุนไม่หมดเหรอ
มันแค่ cooldown อะ
อ๋อ นานไหมอ่ะ
แป๊บเดียวรู้สึกรู้สึกมันแทบไม่ได้พักเลยอะ
เก่งมากนนท์ ทำดีมากทหาร
โอเคเออ cooldown อยู่
เอ่อตรงพี่เจอตีนว่ะนนท์
กำลังไปผมเรียบร้อยแล้วกำลังวิ่งไปแต่ลากตีนไปนิดนึง กระสุนหมดแล้วด้วยไอ้ยกระสุนระเบิด
เอ่อแมลงผุดว่ะ แมลงผุดนะแมลงผุด
โอเค
เดี๋ยวพี่ใส่กระสุนก่อน
เห็นละ ผมเรียก resupply นะ
อ่า ครบหน่อยนะโอ้ไม่ได้ละ
นี่นี่
โอ้สวยขอบคุณมาก อุ้ยเลเซอร์
ไม่เป็นไรมันเบา มันเป็น ดี พี เอส อะมันค่อยๆจี
อ่าอ่าโอเคเสร็จละ โอ้มีมีตัวส้มมานะมีตัวส้มมา
sample ตรงนี้ มาเก็บ sample ก่อนมาเก็บ sample ก่อน
ตาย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 แซปเปิล โอ้ยเกือบโดน ตะเกียว กระสุนไม่หมดกระสุนไม่หมด
อ๋อเฮียผมดัน เอ่อผมดันเก็บไปหมดแล้วชิบหายละ
เก็บอะไร ไม่ไม่หมายถึงกระสุนในปืนไม่ใช่กระสุนในอันนี้
กระสุน อ๋อโอเค
พี่เปิดเครื่องก่อนนะ
อ่า เอาเลยครับ cover ให้อยู่
สุดเท่าไหร่แปดสิบสาม เกือบหนึ่งร้อยเหรอ โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์
ของเขาดีจริง
รอก่อนรอก่อน โอเคไปต่อได้ เอ่อมุ่งมุ่งขึ้นนู่นเลยอะ ตามมา เดี๋ยวพี่มาดักรอ
พี่แกะ sample มาแล้วใช่ไหม
ฮะ
sample แร
เออเก็บไปละเก็บไปละ
แมสไตล์ได้
มีกี่หลุม นับ
สาม
สามเหรอ Charger นะ Charger นะนนท์ Charger Charger
อืม บึ้ม
เอ้ยสวย ทำดีมากต่อต่อไปก็เก็บกวาด
แลน แต่ว่า Charger น่าจะยังอยู่นะ
น่าจะล่วงมาแล้วมั้งพี่ว่า
อ้าวลงไปละ ลงไปละตัว
ทำไมแถวนี้มีฝุ่นวะ เฮ้ย
เรียกหลุมตรงนู้นนะ
ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่วิ่งเก็บ sample ก่อนนะ
เออแป๊บนึง
เอาไปไรผมเก็บเองผมเก็บเอง
พี่เรียก airstrike พี่เรียก airstrike พี่เรียก airstrike นนท์
โอเคโอเค
อ้าวตายปะน่ะ นนท์ไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดด
โอเคโอเค
เอ๊ะ
อุ้ย rare sample ว่ะ
ได้แรงไอ้นั่นเยอะมากธรรมดาสามสี่แสน
ดีดีดี
เคลียร์มอนแล้วก็ ไปดีกว่า
ตรงนี้เหมือนมี <coughs> เหมือนมีของ
อืม เคลียร์มอนให้เรียบร้อย
โอเค
โอเคหมดละ ไหน
วิ่งออกขวานนท์วิ่งขวาเราจะออก map แล้วนะ มาเอา sample มาเก็บไว้ที่คนคนเดียว
ต้องเช็คทางขวา
โอเค อ่าตรงพี่มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มตัวเล็กๆกลุ่มเห็บเล็ก
ถ้าผมมีแค่กลุ่มลาดตระเวนเคลียร์ๆกำลังไปหา
เนี่ยเต็มเลยประมาณสิบตัว ประมาณสิบตัวเห็นจะได้ เหมือนจะเห็นพี่แล้วด้วย เอ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็น แต่ hunter ที่อยู่ที่อยู่ตรงฐานเห็นแล้วล่ะ ตัวอะไร
เคลียร์ข้างๆที่พี่นี่เคลียร์ละ พี่ผ่านมาแอร์ไซด์
ได้ได้
อีกทีหนึ่ง
ตาย ตายแล้วหนึ่งข้างในเหมือนจะ เคลียร์นะ
อาเจอ
ไหน มาจากไหน Charger อยู่ไหน อ๋อเห็นละ สวยมาก เต็มเต็ม แต่ไม่เป็นไรเลยเว้ย
เก็บ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ชนหินชนหิน เออเออ
เปิดไปเด็ก
พี่ไปช่วยยิง เจ็บหนัก
โอ้โอ้แม่งเหยียบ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 
เฮ้ยชิบหายแล้วมัน มันเรียกเรียกเฮียละมันเรียกนนท์ พี่เรียก airstrike พี่เรียก airstrike
อะไรของจากการ Charger
พี่ต้องถอยก่อน airstrike มันใกล้เกิน
เอ๊ะ Charger ล้ม Charger ล้ม
โอเคโอเค
reload
ตาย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 
ไป
มีอีกตัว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  ตาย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 
ก็ยิงอยู่ก็ยิงอยู่ยิงเลยตายละ
ช่วยช่วยกันเคลียร์ก่อนวะพี่พี่ไม่ได้วะนนนนคนเดียวไหวไหมพี่
พี่
reload มันหนึ่ง
ไหวไหวไหว reload เลย ผมมีผู้ช่วย
ตายตายตายหัวขาด ล่วง โหลดไม่ต้องโหลดเว้ย
เป็นไงผู้ช่วยผม
ดีดีดี
จริงแจ๋ว
reload นะ
ผมเข้าไปข้างในแล้วนะ
ได้ได้เข้าไปเคลียร์เลยเดี๋ยวพี่ตามไป
ถังระเบิดมี พี่เคลียร์ sample เลยเดี๋ยวผมจัดการ objective ให้
ได้ได้แต่ objective มันกว้างนะระวังด้วยแล้วกัน
อะไร เวลาเหลือเยอะ
เดี๋ยวพี่เดินหา sample ก่อน โอ้ย ของ
ๆมอนมาทางนู้น
ได้พี่อ้อมไปเจอมันพอดี มีตัวอะไรบ้าง
อ่ามีตัวเล็ก
โอเคมีแต่ตัวเล็กใช่ไหม
ผมเอาไปต่อละ
เอาไปท่อตรงไหนอ่ะอ๋อ
ตรงที่มันมา เรียบร้อย ไม่นอนละ
ไม่ค่อยเจอเลยว่ะ sample quest ได้ทำอะไร
โอเคผม ต้องไปเปิด
escort escort ไปเปิด shelter เคยทำไหม quest นี้
เคยเคย
ไปเลยไปเลยไปเลยเปิดคนมาเดี๋ยวพี่อันนี้ให้ เดี๋ยวพี่เดินดูให้เดี๋ยวพี่เปิดประตูหนึ่งนนอยู่ข้างบนไปก็ได้
ลงมาละเออเดี๋ยว
โอเคโอเค
มาเร็ว ไอ้พวกปุกเปียก วิ่งไปซะ
พี่เดินตามคนนะเรียก supply มาหรือยังล่าสุด
ยังเรียกอะไรก็ได้ตรงนี้แหละต้องนายต้องได้ใช้
เอาเครื่องบินไปรีก่อนก็ได้นะถ้านนท์นะนะ
ผมมีผมมีมันเพิ่งรีมา
โอเคโอเค พี่ยังเหลืออีกเพียบเลยยังเหลืออีกประมาณสี่สี่ครั้งยังไม่ได้ใช้
พี่ผมเรียกกัดด็อกไว้ให้เผื่อว่าพี่ต้องไอ้ด้านหมดแล้วต้องฉุกเฉิน
อ๋อโอ้ย มีเหลือเฟือ
ไม่แบบฉุกเฉินว่าเก็บไปเลยไงแบบเก็บไปใช้เลยเพราะว่า นี่
ไม่มี sample เลยฮะในนี้ไม่เจอเลยนะ
แบบ ไม่เป็นไรเพราะเจอข้างนอกเยอะนะ
เจ็ดทับเจ็ดก็โอเคอยู่นนท์เปิดประตูนี้ไปแล้วกันเดี๋ยวพี่เปิดประตูนู้น มันมีประตูสองที่ไงตรงที่นนท์อยู่กับตรงข้างบน
ใช่ใช่ ต้องรอมันรี cooldown ใช่ไหม
ใช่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 
โอ้มาที่มันหมดก็ไม่ได้
โอเค แมลงยังไม่มานะยังเงียบอยู่มากันละมากันละเริ่มมากันละตรงฝั่งนนท์พี่มาให้ละ เห็นใน map ไหม มันมามันมาทีละเล็กน้อยอะเห็นไหมเห็นไหม
ไปละ เก็บสปายกัน
งั้นพี่ยิงเลยนะ
ยิงเลย
เคลียร์ได้ไหมตรงนั้น
เอาอยู่
เอาอยู่ใช่ไหม โอเคตรงนี้พี่ปล่อยคนไปอีกรอบนึงนะ
ผมกำลังปล่อยเพิ่งปล่อยไป
ตอนนี้ปล่อยไปอีกสามคน เหลืออีกสองรอบนนท์
cooldown เรา cooldown นี้อยู่
ใช่
เร็วๆสิว่าไอ้พวกนี้ อ่านอยู่ได้
เสียงแมลงอยู่หลังหินอะ หลังหินที่เดิม
ผมกดละ
โอเคครบรอ
น่าจะครบละ
ใช่
อืม
อ๋อตรงนู้นใช่ไหม
แมลงหน้าผม
ได้ได้เคลียร์เลยเคลียร์เลย คนน่าจะครบละ เอาบักบรีด
โอ้เรื่องหลุมหลุมหลุมเลือกหลุม
ถอยออกมานนท์ถอยออกมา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  เหียน
อ่ะมาจุดเราไปกันดีกว่า
มากันแล้วมากันแล้ว
เกียร์นี้ก่อนก็ได้
อ๋ออ๋อมันอยู่ข้างหน้าเราเลยนี่หว่า
ใช่
เอาตรงนะพี่ว่าแถวๆนั้นน่าจะมีของ มีเวลาเหลือเฟือนะสิบนาทีเราเดินสำรวจได้เต็มที่เลยตอนนี้
ใช่
ตายตายตาย ไม่ต้องบอกเวลารู้อยู่ ไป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  อืมหวด ไปนนท์
วิ่งมาละ
ดีสบายคูลดาวในอีกหนึ่งวินาทีนนท์ตรงนี้ช่วยเคลียร์หน่อย เพียบ
โอ้กำลังไป
เดี๋ยวพี่ขึ้นที่สูงช่วยยิงถ้าขึ้นได้นะแต่กูดูทรงแล้วขึ้นไม่ได้ เคลียร์ได้ไหมมันมาตรงพี่สองตัว
ผมหมดละ
โอเคตรงนี้ไม่มีละเคลียร์ เอ่อต้องหันหลังไปทางนู้นนนท์
อืม
หลุมข้างหน้า ประมาณร้อยยี่สิบเมตรนะน้อง
ผมมี Eagle
พี่ก็มีเหมือนกันงั้นสอง Eagle ไปเลย ของพี่เป็น
ผมเป็น Charger
ของพี่เป็น airstrike นะ
ผมเป็นระเบิด
โอเค
ไปแล้ว
โยนโยนโยนโดนมาโดนมา ระวังนะนนท์
Charger
สวยมีลูกนึงโอ้โหไม่รอดบอกเลย
เอาผมผมปาใกล้อีกอันหนึ่ง
อ่ะปลาใกล้อีกด้วยเหรอ สวย อ่ะเข้าเคลียร์พื้นที่ครับน้องตอนนี้
Sample น่าจะมีแหละผมว่า
อืมน่าจะเป็นนี่ไง โอ้ยแลเยอะดีเว้ย
นี่นี่ฮะตรงนี้ตรงนี้
โอ้ดีดีดี
สามอันเนี่ย
สามเลยเหรอ
อันธรรมดา
ก็ดีนะดีกว่าไม่ได้อะไร
ใช่ใช่ก็เยอะ
ป่ะ ถ้าเจออีกสามอันนี้ก็คือเกินครึ่งแล้วนะเพราะมันมียี่สิบสามอัน
ไปขึ้น อืม
ได้สักสิบสี่สิบห้าอันนี้กำลังดีเลยป่ะไปกันต่อ
ผมจริงผมไม่คิดว่าจะได้ส้มเยอะขนาดนี้ครับ
พี่ก็ว่ากันเหมือนกัน
โอ้
ตรงนี้ที่ไหนอะ เอ้าเรดาร์เหรอ
อืม
เอางั้นเปิดดีอย่างงี้เปิดแล้วนะ โอเคนะเปิดแล้วนะ
อะไรอะไร
เอ่อใกล้ๆมีหลุมอะนนท์
โอ้ลองนะ
กำลังไปกำลังเอาทุย
<laughs>
อ่าไปดูไปดูจอเรดาร์แล้วไปหมุนเรดาร์
ได้ได้
เฮ้ยนนท์หลัง
ผมหมุนเลยได้ให้แป๊บเดียวมันจะมีเสียงอยู่ละตอนเราติ๊กอะ โอ้เฮียพี่คุมจอให้หน่อย
ได้ อ่าอีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง
อะไรผม ไปโดนอยู่
จะเต็มร้อยละ อ่าไม่ต้องไม่ต้องหมุน
โอเคโอเค
เคลียร์ ไปอัปโหลดไฟล์ Data ปิดหลุมก่อนปิดหลุมก่อนค่อยอัปโหลดไฟล์
โอเคพลาดไม่เยอะพลาดไม่เยอะ ไปทางนู้นนิดเดียวเอง
ใช่ใช่เคลียร์หลุมก่อนเคลียร์หลุมก่อน หลุมน่าอยู่ซ้ายมือเราเนี่ยแหละควันขึ้นแบบนั้นมีหลุมเดียวเดี๋ยวพี่ยิงให้ก็ได้
ผมมีระเบิดมือ พอละ
อ้าว
อ้าว
sample ยิงติดราคาหลุมไม่ใช่
โอเค
โอเคอัปโหลด Data อัปโหลด Data ซ้ายมือมี
เหมือนจะมีเสียง
อ๋อมันอยู่ตรงที่อัปโหลด Data เลยนนท์
ใช่ใช่
โอ้โห
อ๋อเป็นเป็นแค่ commander guard ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวใหญ่แต่มันเรียกหลุม
ใช่ ใช่มันเรียกหลุม นนท์นนท์ถอยมาถอยมาให้ไกลเลย ถอยมาให้ไกลเลย พี่ลองเรียก ร้อยสิบ เค จี ไอ้น้อง โอ้โห Charger มานนท์
อะ
อุ้ยกระสุนหมดว่ะ
ผมว่าถึงพอดี มาเร็ว อืม เจ็บหนัก
ให้มันให้มันจู้ให้มันจู้ไป มีตัวส้มมาเดี๋ยวพี่ยิงตัวส้มไปก่อน ตายตายตัวส้มตาย
รอชาเจอให้
ยิงยิงอยู่ กลัวโดดเอาตาย
ตาย ไป
นนนนลองดูใน map เห็นไหมถ้าอัปโหลด Data เสร็จคิดว่าไปเก็บอีกสองที่ทันไหม สองที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงเนี้ย
อ๋อถ้าตรงนั้นทันถ้าตรงนั้นทัน
โอเคเราจะไม่
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ทันละ
ใช่ใช่เราจะไม่ไปไกลกว่านี้ละ เอ้ยแต่ข้างล่างเราก็ดีนะ
แอปเปิล
กดละเรียบร้อย รออัปโหลด Data อย่างเดียว
พี่มาเอา sample ที่ผมด้วย
ได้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  โอ้โหทำไมเรา เก่งอย่างนี้วะนนท์นะน้อง
For Liberty เนี่ยเลือดแมงเต็มชุดเลย
เออ ใกล้เสร็จแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะ
ผมวิ่งไปรอนะ
ลงไปไหนดี ลงไปตรงนู้นใช่ไหม
เพราะว่านู่นดีกว่านู่นนู่นไกลอันไกลสุดเลยแล้วค่อยวิ่งกลับขึ้นมา
สอง เราจะไปไกลสุดเลยใช่ไหม แต่แต่ระหว่างทางเราผ่านเราก็ไปได้นะ
เราผ่านก็ไปได้ถ้ามันไม่มีอะไรมาก
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เคลียร์เคลียร์ไปได้เลยไปได้เลยเดินนำไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไป โอ้ชิบหายละ
วิ่งพี่วิ่ง
นนนนนำไปก่อนเลย
ไม่ทำอะไร
นำไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตามไปนะ เจออะไรระหว่างทางไหมก็อย่าลืมเก็บระหว่างทางด้วยนะ
ตัวส้ม
พี่ยังไม่ถึงนะกำลังตามไปอยู่ เอ้ยนนนนนนอยู่ตรงไหนอะอ๋อนนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพี่แวะขวาเองแล้วเดี๋ยวเราลงไปไกลแล้ววิ่งมาเอ็กแท็กเลย
ใช่ ได้
โอเคโอเค
ก็ไม่นะวันนี้ความสามารถอยู่แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ไอตัว commander นี่มันหัวขาดเลยไง
อ๋อ อ๋อเออเออ
โอ้ sample ระเบิด sample ระเบิด
กระสุนว่ะ ถือว่าดี ตัว โอ้เว้ยทำไมมันนัวอย่างตรงนั้นอะไปด้วยเดใกล้ถึงยังนนท์ใกล้แล้วนี่
เก็บไปอันหนึ่งแล้ว
เก็บไปได้อันนึงนะใช่ไหม
อืม
ไม่พลาดแล้วเนาะ
ไม่ขาดละไม่ขาดละ โอ้
ห้านาที มา drop sample มาน้อง อ่าตรงนี้หนึ่งอัน
นะ
ตรงนี้อีกหนึ่งอัน
อ่านี่พี่
ตรงนี้อีกหนึ่งอัน ตรงนี้อีกหนึ่งอัน พี่ขอ
นี่นะฉุกเฉินเก็บ
พี่ขอเดินดูรอบๆนะโอ้ชิปหายละ
ฉุกเฉิน ฉุกเฉินเก็บได้หมดเลยนะที่ผมเอารถเรียกออกมา
เปลี่ยนละเปลี่ยนไปใช้เลเซอร์แทนเดี๋ยว
เลเซอร์กับสตีวอร์ดก็ได้พี่ ยิงกันนั่นให้หมดแล้วก็แบบเปลี่ยนนี่เลยโหลดเอาเลย
ได้ได้ เฮ้ยตัวส้มมา
โอ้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 
ตายตาย โดนอะไรนนท์โดนอะไร
เอ้ยมันโดนมันไออ้วกพิษใส่เกือบไป
นนท์นนท์ดูตรงนู้นไหวไหม
ไหวไหว
เรียกแล้วใช่ไหมแต่เรียกแล้วใช่ไหม
เรียกแล้วเรียกแล้ว
พี่ช่วยยิงอยู่พี่ช่วยยิงอยู่ พี่ reload พี่ reload
Expendable เปี้ยง ที่ไหนอีก
นนท์
มา
ยืนเอาความเคารพเร็ว เดี๋ยวเอ้ยมันไม่อลังการเอาใหม่ มา เนี่ย
โคตรชิว
ชิวจริง
โอ้โหนู่น ยานมาแล้วมึงมากันทำไม ไม่ได้ชุบเลยนี่หว่า
ไม่เลยครับ
ถึง เก็บ sample ผมไปแล้วเนาะ
เก็บหมดละ เคลียร์
โอ้สิบห้าสิบเก้าโอ้โห
Extract Lead Sample สิบห้าแล
อันนี้สิบห้าอะไร
From a Mission as Team
โอ้
ได้ quest เฉยเลยวะ
โห ฟาร์มจังหนับมากเลย
บอกเลยรวย ครั้งเนี้ยรวย
กดกอริยสวิกตอรี่อ่ะ
เออ
เวลาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกห้าสิบ บวก โอ้โห ตันทุกอย่าง
ใช่ ตันทุกอย่าง สิบเก้าสิบห้าอย่างเยอะ